สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoBang Review YouTube Air Channel ของผมที่นี่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของรถยนต์สุดล้ำสมัย รีวิวแบบตรงไปตรงมาและไอเดียเจ๋งๆ ที่จะทำให้คุณตื่นเต้นกับอนาคตของวงการยานยนต์ วันนี้ผมมีของเด็ดมาเสิร์ฟให้คุณดูแบบไม่ต้องรอคอยอีกต่อไป ลองนึกภาพดูสิครับ รถปิกอัพที่ผสมผสานความดุดันแบบอเมริกันเข้ากับเทคโนโลยีจีนสุดล้ำจาก BYD แต่รอเดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มรีวิวเจ๋งๆ นี้ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทุกอย่างในวิดีโอนี้เป็นคอนเทนต์สมมุติล้วนๆ ไม่ใช่ของจริงไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการจาก BYD แต่อย่างใดมันคือไอเดียส่วนตัวของผมเองล้วนๆ ที่ผมจินตนาการขึ้นมาสำหรับรถปิกอัพโมเดิร์นคันนี้ ชื่อว่า 2026 BYD Ultra Kilbol Horizon TBT ถ้าคุณพร้อมแล้วมาดูกันเลยว่ามันจะเจ๋งขนาดไหน รับรองว่าคุณจะอยากมีสักคันทันที โอ้โหเพื่อนๆครับลองมองดูภาพนี้สิ รถปิกอัพสีแดงเพลิงคันนี้มันไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาธรรมดานะครับ มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งที่ผสานกับความหรูหราแบบ futuristic ชื่อเต็มๆว่า BYD Ultra Kilbol Horizon TBT ปี 2026 ซึ่ง TBT ย่อมาจาก Turbo Boost เทคโนโลยีที่ผมคิดขึ้นมาเองเพื่อให้มันมีพลังแบบ Turbo Charge แต่เป็นเวอร์ชั่นไฟฟ้าสุดล้ำ ผมตั้งชื่อ Kilbol Horizon เพราะมันเหมือนกับขอบฟ้าที่กว้างไกล ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับการผจญภัยที่รถคันนี้จะพาคุณไปสำรวจทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนเมืองกรุงที่แสนวุ่นวาย หรือเส้นทางออฟโรดสุดโหดในป่าดงดิบ คุณลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณกำลังขับรถคันนี้ผ่านถนนสุขุมวิทตอนเช้า รถติดแต่คุณไม่เคยเครียดเพราะมันมีระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติที่ฉลาดล้ำ ช่วยให้คุณผ่อนคลายดื่มกาแฟไปพลางๆฟังเพลงไปพลางๆแล้วจู่ๆก็หลุดพ้นจากรถติดสู่ทางด่วนที่เปิดกว้างมันจะเป็นยังไง ตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ มาเริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับ ดีไซน์ของ Ultra Kilbol Horizon TBT นี่เรียกได้ว่าสุดยอดเลย ตัวถังสีแดงเมทัลลิกที่สะท้อนแสงแดดแบบประกายเพลิง เหมือนกับรถในหนังไซไฟเลยครับ มันมีเส้นสายที่เฉียบคมเริ่มจากกระจังหน้าแบบรังผึ้งสีดำด้านที่โลโก้ BYD สีเงินสลักลึกเข้าไปในโลหะเหมือนกับป้อมปราการที่พร้อมบุกทะลวงทุกอุปสรรค ไฟหน้า LED แบบเมทริกที่ปรับแสงอัตโนมัติได้ตามสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะกลางวันแสกๆหรือกลางคืนมืดมิดมันจะส่องสว่างแบบไม่ให้ใครตามทัน แถมยังมีไฟ DRL ที่เป็นเส้นแสงสีน้ำเงินเรืองแสง วนรอบกระจังหน้าเหมือนกับดวงตาของนักรบแห่งอนาคต แล้วกรอบกันชนหน้าแบบอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์นี่สิครับ มันแข็งแกร่งแต่เบาสุดๆ มี hook สำหรับติดเครื่องลาก และกันชนกันกระแทกที่ดูดซับแรงได้ถึง 80%ขององค์การชนแบบปกติผมจินตนาการว่าถ้าคุณเอารถคันนี้ไปลากเรือหรือลากเทรลเลอร์หนักๆ มันจะลื่นไหลแบบไม่มีสะดุดเลย ส่วนด้านข้างนี่คือจุดเด่นที่ทำให้ผมหลงรัก ล้อขนาด 22 นิ้วหุ้มยางออฟโรดแบบ All Terrain จากมิชลินที่ผมคิดขึ้นมาเองชื่อรุ่น Horizon Grip Pro ซึ่งมีดอกยางแบบไฮบริดสามารถยึดเกาะบนถนนแห้งเปียกหรือโคลนลื่นได้หมดจด กันชนข้างแบบ flare ที่ยกสูงขึ้นช่วยให้รถดูดุดันและมีground clearance สูงถึง 12 นิ้วสำหรับลุยทางขรุขระและอย่าลืมกระจกมองข้างแบบกล้อง 360 องศาที่หมุนได้อัตโนมัติ มันไม่ใช่กระจกธรรมดานะครับ มันเป็นจอ OLED ขนาดเล็กที่ฉายภาพแบบเรียลไทม์ลงบนหน้าจอหลักในห้องโดยสาร ช่วยให้คุณมองเห็นจุดบอดทุกมุมโดยไม่ต้องหันคอ แล้วหลังคายังมี rack สำหรับติดอุปกรณ์ผจญภัย เช่นจักรยานหรือเต็นท์กันเปียกแถมมีไฟ LED สีส้ม 5 ดวงเรียงกันเหมือนกับรถตำรวจในหนังแอคชั่น เปิดตอนกลางคืนเพื่อให้เพื่อนๆมองเห็นคุณจากไกลๆ ด้านท้ายก็ไม่แพ้กันครับห้องโดยสารหลังแบบ crew cab ที่จุคนได้ 5-6 คนสบายๆ กระบะท้ายขนาดยาว 6.5 ฟุตที่ปิดเปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าแบบ Power Tailgate สามารถยกของหนักได้ถึง 2,500 กิโลกรัม ผมคิดไอเดียเจ๋งๆว่ากระบะท้ายมีพื้นผิวกันลื่นแบบ cargo แถมมีช่องเสียบ USB และไฟ LED ในตัวสำหรับชาร์จ gadget ตอนแคมปิ้ง และถ้าคุณกดปุ่มพิเศษมันจะขยายกระบะได้อีก 1 ฟุตด้วยระบบ Telescopic Extension ไฟท้ายแบบ LED bar ที่ยาวเต็มความกว้างของรถส่องสว่างแบบไล่ระดับเหมือนกับหางเสือของมังกรจีนโบราณผสมเทคโนโลยีสมัยใหม่ สุดๆ ไปเลย โดยรวมแล้วภายนอกของ Ultra Kilbol Horizon TBT ทำให้มันดูเป็นรถปิกอัพที่ไม่เหมือนใคร ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่เป็นเพื่อนคู่ใจสำหรับนักผจญภัยตัวจริง ทีนี้เรามาเจาะลึกภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ โอ้ยยอยอเพื่อนๆ มันหรูหราแบบที่ผมไม่เคยคิดว่าจะมีในรถปิกอัพ คอนโซลกลางทำจากหนังสังเคราะห์ผสมอัลคันทารา สีแอร์ดมดำตัดกันอย่างลงตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ flat bottom ที่ปรับได้สี่ทิศทางและมีปุ่มลัดสำหรับโหมดขับขี่ต่างๆ เช่น Eco Sport Off-Road และ Horizon Mode ที่ผมคิดขึ้นมาเอง ซึ่งเป็นโหมดผสมผสานทุกอย่างให้สมดุลที่สุด หน้าจอหลักขนาด 15.6 นิ้วแบบ Curve OLED ที่ตอบสนองแบบ Haptic Feedback แตะทีนึงรู้สึกเหมือนกำลังสัมผัสอนาคต ระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay Android Auto และ Own AI Assistant ที่ชื่อว่า Kilbol Voice ซึ่งพูดภาษาไทยได้ลื่นๆสั่งงานได้ทุกอย่างตั้งแต่ Kilbol เปิดเพลงลูกทุ่งดังๆ ไปจนถึง หาเส้นทางไปน้ำตกแม่สาให้หน่อย มันจะตอบกลับด้วยเสียงนุ่มๆแบบ AI สุดฉลาด เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า 18 ทิศทางมีระบบนวดหลังและทำความร้อน เย็นในตัวสำหรับคนขับที่ต้องลุยทางไกลส่วนเบาะหลังพับได้เศษ 60 ส่วน 40 เพื่อขยายพื้นที่บรรทุกของและมีช่องแอร์แยกสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ไม่ให้ใครร้อนรุ่มอีกต่อไป ผมจินตนาการว่าห้องโดยสารนี้มี Ambient Lighting ที่เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์เช่นสีน้ำเงินเย็นๆสำหรับขับตอนกลางคืน หรือสีแดงเพลิงสำหรับโหมดสปอร์ต แถมยังมีช่องเก็บของลับๆใต้เบาะสำหรับใส่ของมีค่า และตู้เย็นขนาดเล็กที่ชาร์จไฟจากแบตเตอรี่หลัก วัสดุทุกชิ้นเป็น Eco-Friendly จากรีไซเคิลพลาสติกทะเลตามปรัชญาของ BYD ที่ผมเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่เจ๋ง แต่ยังเป็นมิตรกับโลกด้วย คุณลองนั่งในรถคันนี้ดูสิครับ มันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าของจักรวาล ไม่ใช่แค่เจ้าของรถกระบะ พูดถึงสมรรถนะแล้วเพื่อนๆครับ Ultra Kilbol Horizon TBT นี้เป็นรถไฟฟ้าล้วนๆ แต่พลังมันโหดแบบที่คุณไม่เคยเห็น ระบบขับเคลื่อน AWD Dual Motor ที่ให้กำลังรวม 650 แรงม้าและแรงบิด 900 นิวตันเมตร เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใน 4.2 วินาทีเท่านั้นเร็วกว่ารถสปอร์ตบางคันเลยนะครับ แบตเตอรี่ Blade Battery ขนาด 120 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่ผมอัปเกรดจากรุ่นจริงของ BYD ให้วิ่งไกลได้ถึง 800 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และชาร์จเร็ว DC 350 กิโลวัตต์จาก 10-80%ใน 20 นาทีเท่านั้น Turbo Boost Technology หรือ TBT ที่ผมคิดค้นมันคือระบบ Overboost ชั่วคราวที่ดึงพลังจากแบตเตอรี่สำรองมาเพิ่มแรงม้าเป็น 800 ชั่วโมงละ 10 นาทีสำหรับตอนที่คุณต้องแซงรถบรรทุกบนทางด่วน หรือลุยเนินเขาโหดๆ เสียงเครื่อง แน่นอนว่ามันเป็น EV แต่ระบบลำโพงจะจำลองเสียงคำรามแบบ V8 Engine ที่ปรับระดับได้อยากดุดันแบบ Ford Raptor หรือนุ่มนวลแบบ Tesla ก็เลือกได้หมด สำหรับการขับขี่ออฟโรดนี่คือหัวใจของรถปิกอัพคันนี้เลยครับ โหมด Horizon Off-Road ที่มีเซ็นเซอร์วัดมุมเอียง 45 องศาระบบบล็อกเฟืองหน้าหลังอัตโนมัติ และ Torque Vectoring ที่กระจายแรงบิดไปล้อที่ยึดเกาะดีที่สุด ผมจินตนาการว่าถ้าคุณเอารถไปลุยทะเลทรายหรือป่าชายเลน มันจะยกช่วงล่างอัตโนมัติด้วย Air Suspension ที่ปรับความสูงได้ 4 ระดับจากปกติ 8 นิ้วไปจนถึง 14 นิ้วสำหรับลุยน้ำลึก 36 นิ้ว แถมยังมีกล้องใต้ท้องรถที่ฉายภาพลงจอ เพื่อหลีกเลี่ยงก้อนหินหรือโคลนลึก และระบบวินช์ไฟฟ้าที่ติดมากับกันชนหน้าลากตัวเองออกจากหลุมโคลนได้ง่ายๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักล่ารักธรรมชาติ หรือแค่ชอบขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัด คันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่าง เทคโนโลยีความปลอดภัยก็ไม่แพ้กันครับ Ultra Kilbol Horizon TBT มาพร้อม ADAS Level 3 ที่ขับอัตโนมัติได้ในเมืองและทางหลวง โดยไม่ต้องจับพวงมาลัย ระบบ LiDAR บวกเรดาร์บวกคาเมรา 360 องศาที่ตรวจจับคนเดินถนนเด็กๆ หรือสัตว์ป่าได้ล่วงหน้าถึง 200 เมตร แถมมี Automatic Emergency Braking ที่หยุดรถได้ใน 1.5 วินาที ผมเพิ่มไอเดียเจ๋งๆ อย่าง Guardian Shield ซึ่งเป็นโล่พลังงานสมมุติที่ปรับโครงสร้างตัวถังให้แข็งขึ้น 30%เมื่อตรวจพบการชนและแอร์แบ็กทุกที่นั่งรวมถึงม่านข้างที่ปกป้องหัวเด็กๆ สำหรับครอบครัวที่ชอบเที่ยวด้วยกัน มันคือรถที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่ผมเคยจินตนาการ เอาล่ะเพื่อนๆมาพูดถึงราคากันบ้างครับแม้จะเป็นสมมุติแต่ผมคิดว่าคันนี้ราคาเริ่มต้นที่ 2.5 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอัพไปถึง 3.5 ล้านสำหรับรุ่น TBT Max ที่มีทุกอย่างครบ เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford F150 Lightning หรือ Tesla Cybertruck มันคุ้มค่ากว่ามากเพราะ BYD เน้นคุณภาพจีนที่ราคาไทยใจเรา ถ้าคุณซื้อคันนี้คุณจะได้warranty แบตเตอรี่ 10 ปีหรือ 1 ล้านกิโลเมตร และบริการ BYD ทั่วประเทศที่ผมจินตนาการว่าขยายไปทุกอำเภอ สรุปแล้วครับ 2026 BYD Ultra Kilbol Horizon TBT คือรถในฝันที่ผมอยากให้เป็นจริง มันไม่ใช่แค่รถปิกอัพแต่เป็นคู่หูสำหรับชีวิตทุกวัน ผจญภัยทุกเส้นทางและอนาคตที่ยั่งยืน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe ช่อง AutoBang Review ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวเจ๋งๆแบบนี้ และคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าคุณอยากเห็นฟีเจอร์ไหนเพิ่มในรถคันนี้ หรืออยากให้ผมรีวิวรถสมมุติคันไหนต่อ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดี ตอนนี้เรามาเจาะลึกเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับ เพราะผมอยากให้คุณเห็นภาพชัดๆว่าทำไมคันนี้ถึงน่าซื้อขนาดไหน ลองนึกถึงการขับขี่ในเมืองก่อนสิครับ ระบบ Regenerative Braking ที่ชาร์จแบตเตอรี่กลับคืนตอนเบรกทำให้คุณไม่ต้องห่วงเรื่องระยะทางอีกต่อไป แม้แต่ตอนรถติดในกรุงเทพมหานครก็ยังประหยัดไฟสุดๆ แล้วถ้าคุณเป็นสายธุรกิจกระบะท้ายสามารถแปลงเป็น mobile office ได้ด้วยโต๊ะพับในตัวและ Wi-Fi Hotspot ที่เชื่อมต่อ 4G 5G ความเร็ว 1 กิกะบิตต่อวินาที ผมคิดว่ามันเหมาะสำหรับ Entrepreneur ที่ต้องลุยงานนอกสถานที่มากๆ ส่วนสำหรับครอบครัวหลังคากระจก panoramic ที่เปิดได้ครึ่งคัน ช่วยให้เด็กๆ มองเห็นวิวสวยๆ ขณะเดินทางแถมมี Entertainment System สำหรับเบาะหลังจอเดียวขนาด 10 นิ้วต่อคนเล่นเกมหรือดูหนังได้ และอย่าลืม Eco Mode ที่ลดการใช้พลังงานลง 20%โดยอัตโนมัติเมื่อตรวจพบว่าคุณขับช้าๆในเมืองช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้เยอะ มาดูด้านเทคนิคเพิ่มเติมกันครับ ตัวถังทำจากอลูมิเนียมอลลอยผสม High Strength Steel น้ำหนักรวมแค่ 2,200 กิโลกรัม แต่แข็งแกร่งทนทานทดสอบ Crash Test ได้ 5 ดาวจากทุกมุม ระบบเบรก Brembo 4 ล้อที่หยุดรถจาก 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ใน 35 เมตร และ suspension แบบ Adaptive ที่ปรับตามน้ำหนักบรรทุก ถ้าคุณโหลดของเต็มคันมันจะไม่โยกเยกเลยสักนิด ผมยังจินตนาการถึง community ของเจ้าของรถคันนี้ด้วยนะครับ มีแอป Kilbol Club ที่เชื่อมต่อเจ้าของทุกคนแชร์เส้นทางออฟโรดลับๆ หรือจัด meet up ขับขบวนไปเที่ยวทะเล มันจะทำให้การเป็นเจ้าของรถไม่ใช่แค่ขับอย่างเดียว แต่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่ และถ้าพูดถึงการ customize ผมคิดว่าระบบ modular design ที่เปลี่ยนชิ้นส่วนได้ง่ายๆ เช่นเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบสปอร์ต หรือเพิ่มโซลาร์พาเนลบนหลังคาเพื่อชาร์จไฟจากแสงแดด ทุกอย่างเพื่อให้รถคันนี้เป็นของคุณ 100% เพื่อนๆครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถปิกอัพที่เปลี่ยนชีวิตคุณ ลองจินตนาการคันนี้ดูสิมันจะทำให้ทุกวันเป็นการผจญภัยใหม่ๆ ผมใช้เวลาคิดไอเดียนี้มาหลายวัน เพื่อให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด ถ้าคุณมีไอเดียเพิ่มเติมคอมเมนต์มาเลยนะครับ ผมอาจเอาไปใส่ในรีวิวหน้าที่สมมุติต่อ โอเคมาพูดถึงคู่แข่งกันบ้าง เพื่อให้คุณเห็นว่าทำไม Ultra Kilbol ถึงเหนือกว่า เทียบกับ Rivian R1T มันมีระยะทางไกลกว่า 200 กิโลเมตร และราคาถูกกว่า 30%ส่วน Cybertruck ของ Tesla ดูแปลกตาดีแต่ Ultra Kilbol นี้หรูหรากว่าและออฟโรดได้โหดกว่าแน่นอน และสำหรับตลาดไทยผมคิดว่ามันจะมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดด้วยสำหรับคนที่ยังไม่พร้อม Full EV แต่พลังใกล้เคียงกัน สุดท้ายนี้ผมหวังว่าวิดีโอนี้จะจุดประกายไอเดียให้คุณ ถ้าคุณกด Subscribe ตอนนี้คุณจะได้แจ้งเตือนรีวิวรถสมมุติเจ๋งๆอีกเพียบ ขอบคุณอีกครั้งครับ สวัสดี สุดท้ายนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าคุณไม่อยากพลาดรีวิวรถสมมุติสุดเจ๋งแบบนี้ หรือไอเดียรถในฝันที่ผมมาจากสร้างขึ้นมาใหม่ในอนาคต กดดอกจันดอกจัน Subscribe ดอกจันดอกจันช่อง AutoBang Review กันเลยนะครับ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเผื่อมีรถปิกอัพล้ำๆคันใหม่รอคุณอยู่รับรองว่าทุกวิดีโอจะทำให้คุณตื่นเต้นจนต้องบอกต่อเพื่อนแน่นอน มาสนุกด้วยกันนะครับ สวัสดี